Toby.
สวัสดีนะทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้ก็มีของเล่นใหม่มาเล่นกับเพื่อนๆอีกแล้วแหละ มันก็คือ Toby Party Dough ตู้กดไอศครีมหรรษา ดูน่ารักเนาะว่าไหม ข้างในจะเป็นอะไรนะ มาแกะดูกันเถอะ ว้าว มีทั้งถ้วย แป้งโด และก็หลอดบีบแป้งโด น่าเล่นสุดๆเลย เอาละเดี๋ยวเรามาปั้นไอศครีมกันดีกว่า หน้าตาจะเป็นยังไง ไปดูกัน เริ่มแรกก็ปั้นแป้งโดเป็นไอศครีมก้อนซะก่อน เลือกใช้สีได้ตามใจชอบเลยนะ ปั้นเสร็จก็เอามาใส่ไว้ในถ้วยแบบนี้ เสร็จแล้วก็มาแต่งหน้าไอศครีมกัน นำแป้งโดมาใส่ในหลอดบีบ เลือกสีได้ตามใจชอบเลย แล้วก็บีบลงไปแบบนี้ ใส่ท็อปปิ้งลงไปสักนิด เพิ่มสีสันสักหน่อย เท่านี้ก็เรียบร้อย ตัวกล่องเป็นตู้กดไอศครีม เอามาเป็นที่ตั้งโชว์ได้นะ แค่ตัดกระดาษตามรอยปะแบบนี้ ค่อยๆแกะออกนะ หรือให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยแกะก็ได้ เอาไอศครีมใส่เข้าไป เย้ เสร็จแล้ว น่ารักใช่ไหมล่ะ เป็นไงบ้างเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าอยากเล่นกันแล้วก็หาซื้อได้ที่เพจ Facebook หรือไม่ก็ตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะ ต่อไปจะเป็นของเล่นชิ้นไหนต้องติดตามดูนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย